เช้าของวันที่เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเดินทางขึ้นเขาคิชกูฏในเวลา หกนาฬิกากว่าๆเริ่มเหนื่อยแล้วครับ หอบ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 
โอ้หลวงพ่อนั้นยัง แข็งแรงอยู่
หอบ
ตรงแต่เช้านี่ข้างบนนะครับก็จะเป็นที่เขาทำใหม่นะครับ เป็นกระจก แต่ว่าด้านล่างนี่เสียวหน่อย ตรงตรงตรงช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเขาทิ้งโจรนะครับ อ่าช่วงช่วงตรงนี้นะครับ ผมเคยขึ้นไปดู
ดูครับ ผู้หญิงใช้หัว
ครั้งนั้นก็อยากจะดูตรงนี้แหละครับเขาทิ้งโจรที่อ่ามีการประหารนักโทษหรือว่าพวกโจรพวกอะไรเขาจะมาโยนทิ้งนะครับ
ของชาวอินเดีย
ก็เป็นที่มาของเขาทิ้งโจรนะครับ เรื่องของนางกุณฑลเกสี หักหัวลงหักสามีลงก็ถูกช่วงตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเล่าเป็นตำราที่มาใน ตำรานะครับ นางกุณฑลเกสีในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์
หินนี่ดินมันออกหมดแล้วมันเหลือแต่หินเนี่ยมันมันมีแต่ก้อนหินอย่างเดียวเลยเนาะ
เขาทิ้งโจร
ดินฝนน้ำชะลงหมดแล้ว
เขาทิ้งโจรนะครับ
ต้นไม้จนขึ้นหมดเลยนะไม่ใช่ก้อนหิน
ในช่วงที่นาง กุณฑลเกสีนะ